ตัวมันกวาดก็ตกทีเดียว
มาถึงทีมงานโทหนึ่งก็ เรามาดูรถสวยๆคันนี้ครับที่อยู่ในคลิปของ เสี่ยตินครับหรือว่ารถดำสวยจารัตครับนี่ฮะ
ที่สโลม
เราไม่เคยได้มาถ่ายคันนี้แล้วก็ไม่เคยได้
ซุปเปอร์เกต
เห็นใกล้ๆซุปเปอร์เกตเนาะ
ครับ
นี่ฮะซุปเปอร์เกตของเขาครับเนาะ สวยงามครับผมซุปเปอร์เกตสีชมพูหวานแหววเลยครับ คันนี้เป็นรถเทรลเลอร์ลากนะ ใช้ของตัวเองแล้วก็รับจ้างครับ รับจ้างทั่วไทยครับผมคันนี้นะ แล้ววันนั้นเห็นคลิปเสี่ยตินก็ใส่เนี่ยใส่กระจกแต่งใหม่กระจกเลดครับวันนั้น เข้ามาดูนะฮะเราก็เห็นบรรยากาศเห็นรถสวยๆครับ เอฟ ซี ของเราบางคน ไม่เคยเห็นก็นี่อยากให้เห็น เราก็รีวิวไม่เป็นหรอกเรื่องรถครับแต่ให้ดูครับ มาถึงถิ่นของ ทีมงานโทหนึ่งครับก็ให้เห็นบรรยากาศ หน้างานครับรถจอดเต็มบ้านเต็มลานเลย นะฮะ เข้าผิดมุมนี่มีที่เข้านะครับ คันนั้นก็คันสวยๆเคยรีวิวไปแล้วครับคันนั้นถ่าย ได้นิดเดียวนะครับนี่ฮะ รถประจำตำแหน่งของเสี่ยตินครับรถฮีโร่ครับผม ฮีโร่ นี่ละคันนี้เมื่อกี้ก็เสี่ยบอกว่าจะขายนะฮะ หัวร็อกกี้ครับ สวยๆเป็นหัวนอกครับ
ขายครับ
ขายใช่ไหม
ขาย แสนสามมาดูเลย
นอกนี่ประเทศอะไรรู้ไหม
ฮะ
ญี่ปุ่นใช่ไหม
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เออของญี่ปุ่นเนาะแสนสาม
แสนสามครับ
สวยๆครับเนาะ
สวย
รถ สวยๆเนี่ยดูแต่งมาพร้อมเนาะข้างบนนี่แต่งมาพร้อมครับอันนี้เราใส่เลยสิบล้อป่ะ
สิบล้อครับยกออกจากสิบล้อ
โยสิบล้อครับคันนี้
เขาใส่หัวเดก้า
อ๋อเราเลย
เปิดท้ายข้างในด้วยครับ
อ่า
รถไอหัวสวยๆ
หัวสวยๆเนี่ย
สวยรถนี้สวยบอกเลย
เนี่ยเสียเขามาก็เลยอยากขายเนาะเสียเอาไว้ขายนั่นแหละโอ้ยังสวยเสียเนาะ
ครับ
นี่โอ้สภาพนี่ฮะไม่มีผุเลย
ดูพื้น ไม่มีผุครับ
ยังสวยๆครับเบาะเดิมๆครับ
เบาะเดิมๆ ข้างบนครับภายใน
ข้างบนก็ดูผ้ายังไม่มีตกมีอะไรฮะ
พวงมาลัยไฟฟ้าครับ
เออเออใช่หมุนวิวแล้วเนาะ
ดูครับ หมุนเบาวิวเลยครับ นี่ เห็นไหม
นี่ฮะเสียเขาเล่นมุกก็
ปล่อยยังหมุนเลยนี่นี่
พวงมาลัยไฟฟ้าครับเนาะ
พวงมาลัยไฟฟ้า
ตกหลุมนี่ไปเลยใช่ไหมโอ้ยไม่ใช่ครับพูดเล่นเนาะอันนี้ของดีครับของดีของดี
ครับ เบาวิวเลย อย่าไปจับนะเดี๋ยวช็อต
เออของดีครับเสียเขาจะขายจริงครับคันนี้เอ้ยหัวรถนะหัวเนี้ย
ขายขายขายครับ
อยู่ที่แสนสามครับต่อรองได้ครับต่อลงได้ครับต่อลงได้เลยอย่าต่อขึ้นนะฮะ
ต่อรองได้ต่อรอง ต่อขึ้นยิ่งดีครับ
ต่อขึ้นต่อขึ้นไม่ได้ครับ
ต่อขึ้นยิ่งดี
เสียบอกว่าต่อลงได้เนาะเรามาเยี่ยมเสี่ยตินครับเมื่อวานก็มาได้ทำคลิปที่นี่ครับกับพี่วงแต่ว่าไม่ได้เจอเสียแต่ก็ไม่ได้บอกครับมาแล้วก็ถ่ายถ่ายรีบหนีกลับครับ ไม่ได้บอกท่านว่ามาหรอก
ได้รีวิวขายหัวรถด้วย
นี่อันนี้ก็มาดูเนาะ ให้มาดูบรรยากาศครับแล้วก็ ถ่ายให้ดูด้วยครับเผื่อท่านใดที่สนใจเนาะหัว
ตัวนี้เป็นหัวไฟฟ้าครับ
ร็อกกี้สวยๆไฟฟ้าใช่ไหมครับ
กระจกพับได้ครับ
นี่เนาะ กระจกพับได้ครับโอ้ หัวสวยๆ
กันชนหน้าเป็นของเดก้า
กันชนหน้าครับเนาะ
กันชนอยู่นู่น
อ๋อกันชนไม่มีถอดไว้ครับตอนนี้ถ้าซื้อให้กันชนไปด้วยครับเนาะ
ถอดไว้ถอดไว้ ครับใช่
สวยงามครับนี่ฮะ
ได้กันชนไปด้วย
หัวสวยๆยังดีเลยครับเนี่ยสภาพยังดีอยู่เลย สีสันนี่ไปไม่ต้องทำครับเอาไปขัดขัดหน่อยหรือล้างสวยๆก็สะอาด
ไม่ไม่ไม่ต้องทำสีครับผม
อืม
ไม่ต้องทำสี
อืม
หัวรถคันนี้
ครับ
เอาไปยกใส่ปุ๊บ
ครับขับเลย
ก็ไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับไม่ขับไม่อะไรจอดไว้
จอดไว้เฉยๆสวย
<laughs> สวยจอดไว้ให้สวยครับเนี่ยอ่ะ
แสนสาม
แสนสามอันนี้เราก็หยอกกันด้วยแล้วก็พูดเรื่องจริงด้วยครับเนาะให้เรื่องจริงคือเราจะขายจริงๆเสี่ยก็จะขายจริงๆครับ
ครับผม
มาแล้วก็
เน่าเน่า
ให้ดู
เฮ้ยมากร้อยแม่บ้านกี่โอนโอ้ย
หลายๆอย่างเนาะให้ดูหลายๆอย่าง ให้ดูหลายๆ
บาท นี่แม่บ้านอะไรกี่ลายใจจะนาเต
บรรยากาศครับ
แต่เจ๊ห้องแต่ห้องโอนโอนโอ้ยบาท
ของเสี่ยครับเนาะ สถานที่ หน้างานสถานที่บ้านที่พักอาศัยที่โกดัง หรือว่าที่จอดรถของเสี่ยตินครับ หรือว่ารถดำสวยๆจารัตครับ YouTube ชื่อดัง เมืองบุรีรัมย์ของพวกเราครับเนาะ ใครๆก็รู้จักครับ รถก็เยอะครับเนาะ อยากขับคันไหนก็ขับครับแต่คันนี้ผมชอบมากเลยครับเนี่ย สีสันสวยงาม ใหญ่เนาะ เสียครับมันมันเกินบ่ถ้าใส่สองร้อยนี่
เกิน
เกินเยอะไหม
เกินประมาณหนึ่งหนึ่งตันหรือแปดร้อยโล
อ๋อ
ประมาณนี้ครับ
ถ้าเขาไม่เอาไป ชั่งก็ไม่เกินเนาะ
ครับ
<laughs> แต่เขาเอาไปชั่งก็เกินแน่นอน คันนี้ครับนี่ฮะ
เกินแน่นอนครับ
เสียรับจ้างทั่วไทยเนาะ
ไม่ค่อยได้รับจ้าง
ไม่ค่อยรับจ้างไม่ค่อยมีเวลาเนาะ
มันเหนื่อยดิ วิ่งไกลอ่ะ
อ๋อ วิ่งไกลเหนื่อยครับตัวงานช่วงนี้ก็เยอะของเสี่ยตินนี่งานเยอะ
แล้วเราของเรามันสองเพลาด้วย
อืมอืม
กินน้ำมันหน่อย
วิ่งไกลไม่ได้เนาะ
ของอร่อย กินเลยครับ
อ่า วิ่งไกลไม่ได้ครับวิ่งไกลวิ่งไกลได้แต่ว่าจะไม่ค่อยไปเปลืองน้ำมันครับ
เปลืองน้ำมัน มันสู้เพลาเดียวไม่ได้หรอก
ใช่ครับเนาะ สู้คนเดียวไม่ได้แต่ว่าเรื่องการเข้าติดที่ลงที่ลมนี้ได้หมดครับ
โอ้สบาย
สบายมากครับไม่ต้องกลัวเข้าพื้นที่แฉะอะไรก็ได้ครับเนาะนี่ฮะพี่ชายอะไรมาให้ผมนี่ เขาเรียกอะไรเนี่ยลูกกันบ่ โอ้
อร่อยกินแล้วมะเฟืองป่าป่ะ
อร่อยครับ มะเฟือง มะเฟืองบ้านนี่แหละครับ
อร่อย
อื
อืม
มหวานตาเลยครับ โดนครับโดนของจริงเนาะ สิบสองล้อซุปเปอร์เกตสวยๆครับ ทีมงาน รถดำสวยๆจารัตครับเนาะ เนี่ย อนาคตไกลครับ ต่อไปในงานแทบจะไม่ได้หยุดได้หย่อนแน่นอน เพราะว่าได้สร้างผลงานไว้มากมาย เนาะเรื่องของงานหลวงงานราชช่วงนี้งานราชไม่ค่อยมีมีแต่งานหลวง งานหลวงก็ไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆครับเพื่อที่จะ เนาะรับงานใหญ่ๆในอนาคตครับนะฮะ อนาคต ไปดีได้แน่นอนครับเนาะทีมงานเขาแข็งแรง ทีมงานมีศักยภาพครับเนาะ ก็เห็นหลายๆทีมครับที่เราเราคุยเรื่องของเสี่ยตินกันเนาะเราพูดเองนะครับเนี่ยเขาไม่ได้บอกเราหรอก เราก็รู้ว่า เขาครับมี ทีมงานที่แข็งแรงทีมงานที่มีศักยภาพครับเนาะ ทีมงานที่มีคุณภาพ สามารถที่จะดูแล หรือว่า ทำงานโดยที่ลูกพี่ไม่ไปก็ได้ครับเนาะอ่านเกมอ่านงานออกช่วยกันดูแลทั้งทีมรถดำแล้วก็ทีมรถขุดเนาะ แล้วก็มีลูกน้องมือหนึ่งอย่างอา อาจารย์ชูครับเนาะที่ เนียบมากครับนะครับค่อยๆเป็นค่อยไปทำงานมีระบบมีระเบียบ ครับ
ไปบอก
เลี้ยวไปครับ อ่ะ เนี่ยตรงนี้ก็ สถานที่ครับเนาะเผื่อใครไม่เคยเห็นเผื่อเห็นไม่ชัด ผมไม่เห็นทุกมุมครับ รถที่จอดด้านหน้าก็เป็นรถของพี่วงครับที่ สามล้อพเนจรของเราครับเนาะ บรรยากาศบ้านของท่านครับ โอ้ยางดีหมดครับใช้ยางเรเดียนทั้งหมดเลยครับเนาะ ไม่ได้ใช้ยางแล้วก็กระทะอย่างนี้ฮะ กระทะอย่างนี้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวครับ พวกเราต้องไปปรับปรุงแล้วก็ อ่าแก้ไขของพวกเรา พวกเราใช้รถ เทรลเลอร์ยางก็อันตรายมากครับเนาะเบรกเทรลเลอร์ก็ถือว่าอันตรายอย่างที่เขาว่าแหละ กล้าขึ้นได้ยังไงเนาะเพราะว่ายางเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ช่วงล่างเป็นสิ่งสำคัญในการ ทำหรือว่าการใช้รถเทรลเลอร์ ขน รถขุดขนาดยี่สิบตันครับเนาะ นี่ฮะขนาดนี้ตัวใหญ่เงี้ยบอกว่าแบกเลยครับหรือว่าน้ำหนักมันเกินครับ หนักเกินแต่ว่า ไม่มีปัญหาครับเราวิ่งใกล้ๆแถวนี้เนาะ ไม่ได้วิ่งไกลไม่ได้วิ่งข้ามไปนะไม่นี่ครับวิ่งย้ายใกล้ๆกันนะย้ายใกล้ๆ พื้นที่แถวนี้ครับ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเนาะก็วันนี้มาแล้วก็ให้เห็นบรรยากาศบ้านเสี่ยตินครับ ทีมงานรถดำสวยๆจารัสครับเนาะ มาดูทางด้านนี้มั่ง เราให้ดู เจ้าซุปเปอร์เกรดหรือว่า รถหล่อๆ ของทีมงานโทหนึ่งครับ สีสันสวยงามจริงๆเนาะ เราต้องหาอย่างนี้ไว้สักคันแล้วครับ เพื่อได้เคลื่อนย้ายรถพวกเราเอง อ่ะ คันนี้ เจ้าของน่าจะใช้บ่อยครับคันนี้ เนาะ อีกหน้างานครับ วิ่งระยะทางไกลๆครับคันนี้ครับ อ่ะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเข้ามาแล้วให้กำลังใจพวกเราครับวันนี้อยู่ที่ อ่าทีมงานโทนหนึ่งครับ บ้านเสี่ยตินครับอยู่ใกล้ๆหน้างานพวกเราพวกเราก็ อ่ามา ทำคลิปเนาะแล้วก็มาถ่ายคลิปพี่วงครับ สามล้อสู้ชีวิตครับก็เลยได้อ่าให้เห็นบรรยากาศของ บ้านเสี่ยตินครับหรือที่เก็บรถเนาะ สถานที่ประกอบการ อ่าเรียกว่าสถานที่ประกอบการหรือสถานที่ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือที่จอดรถนะฮะ แล้วก็เป็นที่พักของเสี่ยตินครับผมเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ